ครับสวัสดีครับ ผู้ที่ติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ปลูกหอมแดงนะครับปลูกหอมแดงทาง จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแปลงหอมแดงที่เราเตรียมเพาะปลูกนะครับไถพรวนแล้วก็ ปั่นเสร็จแล้วก็มา เอารถไถเดินตามนะครับมาไล่คาดดินให้มันแน่นนะครับ ก็อย่างที่เห็นนี่ครับเป็นแปลงที่เราเตรียมเพาะไว้แล้วก็รดน้ำเสร็จแล้วก็จะ เอาพิมพ์ปลูกหอมนะครับ มาลากนะครับ ก็ใช้ แรงงาน คนในหมู่บ้านนะครับ ก็เป็นแปลงที่เราเตรียมไว้แล้วก็ ใช้พิมพ์นะครับเขาเรียกว่าแม่พิมพ์นะครับ ลากก็จะเป็น เหล็กแล้วก็ออกเป็น ระยะห่างแล้วแต่เราจะใช้นะครับมีตั้งแต่ 13 14 เซน 15 เซน 16 เซน 17 ถึงไปถึงพิมพ์ 20 นะครับอันนั้นก็จะเป็นการปลูกหอมที่หัวใหญ่อันนี้ก็จะเป็นหอมรุ่น หัว ประมาณสักนิ้วโป้งมือนี่นะครับ หัวกำลังดีครับเราก็จะมาทำเอาพันธุ์หอมแดงนะครับ1ไร่ก็อยู่ที่ประมาณ100กว่าโลนะครับ ถ้าหัวเล็กก็จะไม่ถึงนะครับจำนวนปริมาณหัวมันก็ น้อยใช้น้อยนะครับ อันนี้คือถ้าหัวใหญ่ๆก็จะประมาณ100กว่าโลนะครับตีไปซะต่อไร่นะครับผม ก็ใช้พนักงานนะครับใช้คนในหมู่บ้านนี่แหละครับ รับเหมาเพาะปลูก ไร่ละ 2,000 กว่าบาทนะครับที่รับจ้างกันนะครับใช้ทีมงานแล้วแต่ ใครจะมีกี่คน พอทำงานเสร็จแล้วก็เอามาหารกันนะครับ วันหนึ่งก็จะได้อยู่ ถ้าคนเยอะๆก็จะอยู่ที่ หลายไร่อยู่นะครับ 4-5 ไร่ประมาณนี้ครับแล้วแต่กำลังแล้วแต่จะตกลงกันนะครับในทีมงานแต่ละ ของหมู่บ้านนะครับผม ให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ การปลูกหอมแดงเป็นยังไงนะครับ มันจะมีรูให้เรา ปลูกตามรูที่เรา ลากไปนะครับเป็นพิมพ์ พอเราลากไปเสร็จมันก็จะเป็นรูในพื้นดินนะครับเราก็เสียบตามรูดินนะครับ แล้วก็พอพักเที่ยง เราก็จะมี อาหารตอนเที่ยงนะครับ ถ้าสวนใครตอนเช้าก็จะกินข้าวเช้า นะครับผมก็รับประทานอาหารกันมีความสุขนะครับพร้อมหน้าพร้อมตาตามภาษาบ้านๆนะครับ ไม่ต้องไปมีโต๊ะหรูหราอะไรมากมายนะครับผม ก็กินรวมกลุ่มกันอย่างนี้นะครับ ช่วงนี้ก็โควิดก็ไม่มีแล้วนะครับ พอปลูกเสร็จนะครับ เราก็จะมา คลุมฟางนะครับ ฟาง เป็นฟางข้าวที่เราอัดเป็นแท่งไว้นะครับ เราก็มาทำการเอาน้ำรดเขาเรียกว่าหมักฟางนะครับ ให้น้ำมันเข้าไปในฟางให้มันมีน้ำหนักนะครับผม เวลาเราคุมหอมคุมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะคุมง่ายนะครับ เราสะบัดเราสั่นออกนะครับผม มันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ เราเอาน้ำแช่ไว้นะครับ แช่ไว้นะครับผม ทำการ คุมนะครับ เขาเรียกว่าคุมหอมคุมดินนะครับ เพื่อให้มีความชื้นในดินแล้วก็อีกอย่างก็กัน วัชพืชนะครับหญ้าที่มันจะเกิด เพราะเราก็ได้ทำการฉีดยาคุมไปด้วยนะครับ ฉีดยาคุมหญ้านะครับ ใครจะฉีดทีหลังก็ได้นะครับ สมมุติว่า คุมฟางแล้วมาฉีด หรือว่าจะฉีดก่อนก็ได้นะครับ ฉีดยาคุมนะครับผม คุมหลังจากเสร็จเรียบร้อย พื้นที่ ถ้าคน ประมาณ 30 ขึ้นไปก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ คุยกันสนุกไปเรื่อย เดี๋ยวก็เสร็จเองนะครับ ก็สนุกสนานกัน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไปนะครับ ในแต่ละของทีมงาน นี่นะครับ ทำงานเสร็จก็ มีความ สบายใจนะครับ ทั้งผู้ จ้างและผู้ ที่มารับจ้างนะครับผม โบกมือทักทายกันนะครับ หลังจากเสร็จงานแล้วก็ แยกย้ายกันกลับ นะครับ ช่วงนี้ก็จะตกค่ำแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น สวนของพี่น้องที่สุดท้ายนะครับ ก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ บางสวนก็เสร็จตั้งแต่ บ่าย ถ้ามีเยอะหน่อยก็ ถึงเย็นนู่นแหละครับผม ก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับ แยกย้าย หลังจากที่ปลูกเสร็จนะครับผม เจ้าภาพก็ถ้ามี อาหารหรือไม่ก็เครื่องดื่มก็แจกจ่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนของผมเองนะครับ ปลูกไปตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมนะครับ ก็ 10 กว่าวันแล้วครับ ผักก็อย่างที่เห็นนะครับ ขึ้นเขียวเป็นแถวดีนะครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับผม ถ้ายังไงผมก็จะ ลงคลิปให้ดูนะครับว่าติดตามผลงานว่าปลูกหอมแดงเป็นยังไงนะครับ เนื้อที่ประมาณ1ไร่3งานนะครับผม ยังไงก็ฝากผู้ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกษตรนะครับ ส่วนรถไถก็ช่วงนี้ก็พักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามัน เสร็จจากหน้านาหน้าสวนแล้วนะครับผม ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามที่เข้ามาชม ทุกท่านนะครับ